แล้วก็ พอดีก็เชิญท่านรองไปประชุมด้วยท่านรองก็บอกว่าไหนๆจะจัดแล้วก็น่าจะมีทุกภาคส่วนร่วมกันจัดให้ใหญ่ขึ้นเพราะว่าจังหวัดเราไม่เคยทำนะครับผมก็เลย ได้คุยกับ ท่านรองแล้วก็หัวหน้าประมงเรื่องสัตว์น้ำทะเลนะครับมีการปล่อยสัตว์น้ำทะเลแล้วก็ ทำปะการังเพิ่มนะครับเพื่ออนุรักษ์นะครับแล้วก็รายละเอียดเดี๋ยวจะให้ทางท่านเลขาช่วย เพิ่มเติมในส่วนนี้นะครับ ขอบคุณครับ
ก็กำหนดวันที่ ยี่สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะครับ โดยขอใช้สถานที่ บริเวณลานจอดรถศาลเจ้าพ่อหลักเมืองหลังสถานีตำรวจน้ำนะครับถนน กิจกรรมสำคัญก็คือการบริจาคซื้อพันธุ์สัตว์น้ำ และบริจาคร่วม สร้างปะการังสีรุ้งโครงการของจังหวัดสมุทรสาครนะครับในด้านความพร้อมขณะนี้ทางคณะกรรมการที่รับ ภาระไป หลายหลายฝ่าย แจ้งมาว่า ประชาสัมพันธ์เพื่อที่จะให้พี่น้องในตลาดมหาชัยและ ชายฝั่งได้ทราบทั่วกันนะครับ หลังจากประชุมวันนี้แล้วก็คงจะได้ออกประชาสัมพันธ์พร้อมทั้งรถขยายเสียงใบปลิว และป้ายประชาสัมพันธ์ต่างๆครับ ซึ่งที่ได้รบกวนเชิญท่านมาร่วมประชุมวันนี้ก็เพื่อที่จะ ขอทราบความเห็นเพิ่มเติม หรือ ท่านใดมีความประสงค์ที่จะเข้ามาร่วมในกิจกรรม
คุยกันในสมุทรสาครออนแอร์นะ
ดังกล่าวแล้ว
มันออกสดตอนเที่ยงแล้วก็เขาเอาเทปไปออกอีกตอนเย็นคนดูเยอะนะครับเพราะนั้นเดี๋ยว ช่วยช่วยจัดให้หน่อยนะ วันวันลองถามท่านนายกว่างวันไหนนะครับ ถ้าจะให้ผมไปพูดช่วยด้วยก็ได้แล้วแต่นะครับก็กรรมการสมาคมสักสอง สองคนนายกคนหนึ่งแล้วผมคนหนึ่งสี่คนไปนั่งเล่าให้ ให้ อันนี้เป็นเคเบิลนะในจังในจังหวัดนี้เขาก็จะรู้หมดนะครับก็เดี๋ยวให้ให้ท่านนายกจัดดูกันแล้วกันนะครับ ทีนี้ ผมไปเร็วนิดหนึ่งนะเพราะเดี๋ยวสิบโมงครึ่งมีประชุมกับ video conference กับ ทางสำนักงบประมาณกับปลัดกระทรวงนะครับ ไม่ได้ทำบาปโดยตรงแต่ก็ช่วยทำบาป <laughs> นะครับ เฮียโกเฮียโกก็เหมือนกันไม่ได้ทำบาปโดยตรงแต่ช่วยทำบาปเพราะมีตลาดทะเลไทยนะครับ ก็ผมก็ว่าโดยศักยภาพของจังหวัดเนี่ยถ้าเราจะยกงานให้มันใหญ่ขึ้นเนี่ยผมว่าเราทำได้สบายๆนะเพราะนั้นไหนๆจะเหนื่อยแล้วมันควรจะเหนื่อยแล้วก็ได้ feedback ได้ผลลัพธ์ผลตอบรับมาค่อนข้างดี นะครับอันนี้อันที่สองนะอันที่สามเนี่ย วนลากวนอะไรก็แล้วแต่ซึ่งผมว่าท่านเป็นกลุ่มๆเนี้ย ทีนี้ขณะเนี้ยท่านเขาเรียกอะไร คือท่านก็เข้มแข็งอ่ะเพียงแต่ท่าน เป็นบ้านเราอ่ะเป็นแหล่งทำมาหากินของเราถ้าเราปล่อยให้มัน แย่ลงไปเรื่อยๆเราเราก็ตัดทุบหม้อข้าวตัวเองอ่ะถูกไหมเพราะนั้นเราต้องสร้าง สร้างสิ่งเหล่านี้ให้มันขึ้นมานะครับเพราะนั้นอันนี้ก็เป็นรูปแบบว่า เราอาจคือถ้าถ้าทำบุญ ไปอย่างเดียวเนี่ยผมว่างานมันไม่ไม่พอต้องมีอะไรสักอย่างเช่น สืบชะตาทะเลผมไม่รู้ท่านทำยังไงนะท่านใช้ทำเป็นอะไรกระทงเหรอ ที่ที่ลอยไปในทะเลมีไหม
ไม่มี
ไม่มีครับเอ่อก็เป็นการเอ่อที่พันปลาเนี่ยเราก็ที่ถามมาทางสืบชะตาทะเลดอนหอยหลอดก็ทำยังไงก็มีการโยงสายสิญจน์นะครับที่เปิดผมเปิดดูในเว็บนะครับมีการโยงสายสิญจน์ไปที่ดอนหอยหลอดนะครับแล้วก็พระท่านก็จะเอ่อไปโยงสายสิญจน์ไปที่สันผัด ในถุงถุงพันสัตว์น้ำพันปลานี่นะครับแล้วก็พอเสร็จแล้วเราก็จะเอาพันปลานี่ไปปล่อยนะครับ แล้วก็มันก็จะเป็นการว่าเออเพื่อ เออฟื้นฟื้นฟูให้ปลามีมากขึ้นแล้วก็เป็นการที่ว่าเอออนุรักษ์นะครับแล้วก็ทำให้จิตใจของชาวสมุทรสาครของเราเนี่ยนะครับเอ่อมีความอุดมสมบูรณ์จิตใจก็อาจจะเอ่อมีมีการอนุรักษ์แล้วก็เพิ่มศักยภาพไปตรงนั้น
ปล่อยลงไปในกวาน อันนี้ไม่มันมันก็ได้เหมือนเหมือนปล่อย ปล่อยให้เขาคือมันมันจะได้มีกล้องมันจะได้แพนตามไป นะโอ้เนี่ยสมุทรสาครมันแล้วท่านต้องจัดให้มันใหญ่หน่อยนะถ้าจัดไม่ใหญ่มันไม่เป็นข่าว แต่ท่านทำทำเหนื่อยครั้งเดียวแล้วมันเป็นข่าวไปทั้งประเทศเนี่ยโอ้ สมาคม ประมงดังนะ ทีนี้ ที่ผมพยายามเล่าให้ท่านฟังไงว่าท่านไม่ต้องห่วงเครือข่ายที่นี่มีกำลังทั้งนั้นถ้าท่านจัดน้อยพี่ละมุนเขาก็ยิ้มยิ้ม
ให้เขาได้มีมีมีส่วนร่วมเขาจะได้เกิดความรู้สึกหวงแหนทรัพยากรที่อยู่ในน้ำแล้วเขาจะได้ดูแลเรื่องของสิ่งแวดล้อมดีขึ้นนะครับถ้าเป็นไปได้นะครับถ้าไม่เหนื่อยยากเกินไปอยากขอความกรุณาผู้จัดเนี่ยให้หากิจกรรมหรือเสริมให้เด็กได้เข้ามามีส่วนในเรื่องนี้ด้วยนะครับ
<laughs> ไม่เหนื่อย
ครับครับ
เอ่อขออนุญาต
ตรงในเรื่องของทางนิสิตหรือนักศึกษาเรามีวิทยาลัยประมงอยู่อาจจะเชิญทางวิทยาลัยประมงเข้ามาร่วมแล้วก็วิทยาลัยเทคนิคนะครับเข้ามาร่วมในในในพิธี ครับเชิญครับ
เอ่อขออนุญาตนะ